ชื่อเรื่อง ผีขี่มอเตอร์ไซค์หัวขาด กลางคืนในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งถนนสายเปลี่ยวที่ตัดผ่านป่ารกชันตะมักมีเสียงเครื่องยนต์คำรามแหวกกับความเงียบเด็กวัยรุ่นในพื้นที่เรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนผีแข่ง เพราะมีข่าวลือว่าใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วเกิน 100 บนถนนนี้ตอนเที่ยงคืนจะมีเสียงเครื่องยนต์อีกคันโผล่ขึ้นมาตามหลัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกับความตาย ตำนานเล่าว่าเมื่อ 10 ปีก่อนมีนักบิดวัยรุ่นชื่อจอม ผู้หลงใหลความเร็วเขาเป็นแชมป์ประจำกลุ่มจนคืนหนึ่งเขาท้าชนกับกลุ่มคู่อริกลางถนนสายนี้ จอมบิดรถเร็วเกินควบคุมพุ่งชนต้นไม้ใหญ่หัวหลุดจากร่างมอเตอร์ไซค์ยังวิ่งต่อไปจนหยุดเองท่ามกลางความมืด ตั้งแต่นั้นมาใครที่กล้าขี่เร็วบนถนนสายนี้ จะเจอชายขี่มอเตอร์ไซค์สวมเสื้อหนังดำหมวกกันน็อกปิดหน้า แต่ไม่มีศีรษะอยู่ใต้หมวกเสียงท่อแต่งคำรามใส่ ถ้าคุณไม่หยุดรถเขาจะบิดไล่จี้ท้ายเหมือนจะท้าประลอง กติกาของความตายคือ ถ้าคุณหนีไม่พ้นหรือแพ้ในการแข่งผีจะลากวิญญาณคุณไปอยู่ใต้ล้อรถตลอดกาลแต่ถ้าคุณชนะเขาจะปล่อยคุณไปพร้อมรอยยิ้มสยองและเสียงหัวเราะที่ไม่มีหัว มีวัยรุ่นหลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยนอกจากรอยเบรกลากยาวกับกลิ่นน้ำมันเครื่องเหลือเพียงคำบอกเล่าที่กระซิบผ่านกันในหมู่นักบิดว่า อย่าบิดเกินร้อยถ้าไม่อยากเจอผีขี่หัวขาด เบียร์ วัยรุ่นอายุ 18 ปีช่างกลจอมมั่นใจจากอำเภอถัดไปรักการซิ่ง เป็นชีวิตจิตใจเพิ่ง modify รถฮอนด้าโนคาบูแต่งใหม่ใส่ท่อดังสะใจเบียร์ได้ยินข่าวลือเรื่องถนนผีแข่ง จากเพื่อนในกลุ่มเขาหัวเราะเยาะใส่คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าไว้ขู่เด็กมัธยม ถ้าผีมีจริงเดี๋ยวกูจะซิ่งหนีให้ดู คืนนั้นเวลา 23:57 นาทีเบียร์จอดรถรออยู่ต้นถนนสายเปลี่ยวสวมหมวกกันน็อกสะท้อนแสงใจเต้นแรงด้วยอะดรีนาลีนมือกำแหนแน่น 0 นาฬิกา เบียร์บิดคันเร่งรถพุ่งทะยานเข้าสู่ความมืดเสียงท่อแตกกระหึ่มทั่วถนนทันใดนั้น เงาดำปรากฏด้านหลังเสียงเครื่องยนต์เก่าๆดังขึ้นตามจังหวะล้อรถอีกคันไล่จี้ประชิดหลัง เบียร์เหลือบมองกระจก ชายชุดดำขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีหัวสวมหมวกกันน็อกกลวงโบ เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังลอดลมหนาว บิดเลยไอ้หนุ่ม ถ้ามึงแน่จริง เบียร์กัดฟันเร่งเครื่องเข้าเกียร์ห้าพุ่งฝ่าทางโค้งอย่างแม่นยำแต่ผีก็ยังไล่ตามไม่ลดละเข้าทางโค้ง ไม่มีเบรก ไม่มีลังเลมอเตอร์ไซค์ของผีเหมือนจะลอยผ่านอากาศได้ จะเล่นงี้เหรือว่าเบียร์คำรามก่อนจะเร่งเครื่องสุดชีวิตเสียงเครื่องยนต์สะท้อนกับต้นไม้สองข้างทาง พอถึงทางตรงช่วงสุดท้ายเบียร์หันไปอีกที ผีหายไปแล้ว เขาจอดรถหอบหายใจด้วยความโล่งใจจู่ๆเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งข้างหูเขา เบียร์คิดว่าเขารอดพ้นจากเงื้อมมือของผีหัวขาดแล้วขณะจอดรถหอบเหนื่อยตรงจุดที่เขาคิดว่าเป็นเส้นชัยของการแข่งนรกนั้นเสียงเครื่องยนต์เงียบลงมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองกับเสียงใบไม้ไหวเบา ฮ่าฮ่า แต่แล้ว เสียงเครื่องยนต์เก่าคร่ำคร่าก็ดังขึ้นอีกครั้งรุนแรงกว่าเดิมแผ่ซ่านทั่วป่า แสงไฟหน้ารถจากมอเตอร์ไซค์ของผีทะลุความมืดพุ่งตรงเข้ามาหาเบียร์ มึงคิดว่ามึงชนะแล้วเหรอ เสียงเย็นเยียบลอยมาโดยไม่มีที่มาเหมือนดังก้องจากในหัว เบียร์พยายามบิดหนีแต่เครื่องยนต์ของเขาไม่ติด เฮ้ย เฮ้ยเขารัวสตาร์ทซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงเครื่องยนต์ของผีใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า ในแสงไฟหน้าสลัวสลัวเบียร์เห็นชัดมอเตอร์ไซค์หัวขาดค่อยๆลอยมาโดยไม่มีล้อแตะพื้น ใบหน้าที่ขาดหายของมันกำลังมองเขาอยู่ในความมืด แล้ว ทุกอย่างเงียบงัน รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอรถเบียร์จอดอยู่กลางถนนมีรอยเบรกลากยาวและคราบน้ำมันเต็มพื้น แต่ไม่มีร่างของเบียร์ ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง เหลือเพียงหมวกกันน็อกของเขาวางอยู่บนเบาะ ข้างในมีเศษเสื้อหนังเปื้อนดิน เหมือนร่างนั้นถูกฉุดลงใต้พื้นถนนไปทั้งคน จากวันนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านเริ่มพูดถึง เสียงหัวเราะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในคืนแห่งการแข่ง เสียงหัวเราะของวัยรุ่นหนุ่มที่แพ้เดิมพันกับผี ตอนนี้เบียร์ก็เป็นหนึ่ง